เลิกง้อแล้วเป็นฝ่ายที่ทำให้เขาวิ่งไล่ล่าคุณบ้าง คุณจะต้องเดินเกมยังไง อันดับแรกข้อที่1นะคะ กล้าที่จะปฏิเสธแบบสุภาพ ไม่ใช่ว่าคนแบบ say yes อย่างเดียว การที่คุณจะเป็นคนที่ได้ใจคน หรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องกล้าที่จะปฏิเสธบ้างที่จะปฏิเสธบางอย่าง
กล้านะคะ
กล้าที่จะปฏิเสธบางอย่าง ทำให้เขารู้ว่าคุณมีจุดยืนชัดเจนของตัวเอง ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะมาล้ำเส้นของคุณ โอเคไหม ข้อที่2ค่ะ สร้างความท้าทายให้กับเขา อันนี้คือสิ่งสำคัญที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะ ความชอบความท้าทายเนี่ย เช่นในเรื่องของคำถามว่า คุณคิดว่าเอาชนะใจฉันได้ไหม คุณคิดว่าคุณจะสามารถเอาชนะใจฉันได้ไหม อันเนี้ยมันเป็นการที่ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นการยั่วยวนเบาๆนะ แล้วมันจะทำให้ผู้ชายคิดต่อวิธีที่จะเอาใจคุณ ที่จะ take care คุณ ที่จะเอาชนะใจคุณน่ะ พูดง่ายๆว่าให้เขาเดินเกมไล่ล่าคุณ โอเคไหม step ถัดไปข้อที่3ค่ะ ใช้สายตาสื่อสารมากกว่าคำพูด สายตาของผู้หญิงเนี่ยมันบ่งบอกแบบ เฮ้ย ส่งสายตาแบบนี้แสดงว่าได้ คนเข้าใจเคยเห็นคำแบบนี้ว่าแบบ กระพริบตาแบบนี้คือแปลว่าได้โดยที่ไม่ต้องพูดนะคะ การใช้สายตาสื่อสารเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เขาอะรู้สึกว้าวุ่นใจกับคุณ รู้สึกคิดถึงคุณ แล้วมันเป็นคำรู้สึกที่แบบก้ำกึ่งอะว่าเฮ้ยมันจริงเปล่าวะ มันได้เปล่าวะ อะไรประมาณเนี้ยทำให้เขาโฟกัสอยู่แค่คุณนะคะ ดังนั้นคุณเอา3เทคนิคนี้ที่โค้ชเชมบอก เอาไปใช้ในเรื่องของความรัก จะช่วยให้ความรักของคุณที่มันแบบ จืดชืด มันตื่นเต้นขึ้นมา มันมีชีวิตชีวาขึ้นมา ทำให้คนทั้งคู่รักกันมากขึ้นนั่นเอง อยากเสริมมูเสริมเสน่ห์ให้รักยั่งยืนมากขึ้นนะ สิ่งที่โค้ชเชมใส่นะคะก็คือหยกนะ หยกนี้จะเน้นเสริมในเรื่องของความรัก ความลัคกี้ ความโชคดี ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไว สิ่งที่ขอ สิ่งที่ปรารถนาย่อมได้เสมอ ใครสนใจบูชาหยกติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ ลายนี้เหลือจำนวนจำกัดนะคะ น่าจะไม่ถึง10คน โอเคไหม